สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้หวานจะพาทุกคนมากินส้มตำค่ะส้มตำส้มตำโคราบี้จ้า สีก็จะบ่ ฉูดฉาดฟาดบึ้มปานใดเด้อจ้าเพราะว่ากินเผ็ดบ่ค่อยได้จ้าแซ่บๆนำกันเด้อจ้ามื้อนี้สิมาสิมาฝอยสู่ฟังจ้าทุกคน เมื่อวานนี่เนาะจ้าสามีเห็น เห็นหวานเฮ็ดคลิปแม่จ้าถามว่าเธอเฮ็ดคลิปอีหยังอะที่รักว่าซั่นอืม เดี๋ยวกินก่อน อืม อืม แซ่บแล้วจ้ะ แซ่บอยู่ คือหมักหุ่งนี่ล่ะ เนาะ หวานไปเอาผักมากันเด้อ ไปเอาสลัดมากินกับจ้าหน่อยหนึ่ง ตำใส่กุ้ง วิญญาณกุ้งนำจ้ะ กุ้งตัวน้อยๆ <laughs> แล้วก็ปลาหมึกจ้ะ แซ่บๆด้วยจ้ะ มาเด้อจ้ะ พากันได้หยังกินน้อจ้ะ อืม สิบอกสู่ฟังจ้ะ <laughs> เมื่อวานนี้สามีเห็นหวานเฮ็ดวิดีโอเนาะคลิปล่าสุดเมื่อวานนี่จ้ะ ถามว่า ที่รักเธอเฮ็ดคลิปอีหยังวะสันโอ้ย ก็เลยบอกว่าฉันบอกว่า ฉันมาอยู่นี่สามปีกว่าแล้วฉันยังบ่ทันได้มีงานเฮ็ดเลย ฉัน เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหวานว่าน่าจ้ะ ทีนี้เขาก็เลยว่า เธอจะเฮ็ดงานบ่เธอเธออยากเฮ็ดงานเหรอ โอเคเดี๋ยวฉันจะ หางานให้เด้อตรงข้ามโรงงานฉันนะมันจะมี โรงงานไส้กรอกกับโรงงานพลาสติกเธอสิเฮ็ดโรงงานหยังว่าซั่น อันหวานก็เลยว่า อันใดก็ได้จ้ะ ก็เลยว่า ก็เลยว่าเออเฮาลองไปสมัครงานโรงงานพลาสติกเบิ่งก่อนเนาะ หั้นนะจ้ะ อืม ก็เลยตกลงกันว่าอาทิตย์หน้าเนาะจ้ะ ตอนนี้วันหยุดเขาหยุดฮอด เขาหยุดฮอดวันจันทร์จ้ะ อัน อีสเตอร์นั่นนะจ้ะ เกี่ยวกับเทศกาลอีสเตอร์เนาะจ้ะ เขาหยุดฮอดวันจันทร์ เลยว่าอาทิตย์หน้าจะไปสมัครงานให้หวาน ถ้าเบิ่งแล้วจ้ะ ฝากติดตามหวานได้จ้ะว่าหวานจะได้เฮ็ดงานบ่ มันเบื่อเนาะจ้ะ เพราะว่า อืม อยู่ซื่อๆมันก็สำบายโพดอยู่นั่นล่ะจ้ะ สบายแบบ สบายเกินไปแล้วมันก็เบื่อแหมจ้ะ อืม เฮ็ดอัน คันเรามีงานเฮ็ดเนาะจ้ะ มันก็ดีเดะจ้ะ เพราะว่าคันเราอาศัยแต่เขาตลอดไปจั่งซี้เนาะ มันก็ ก็บ่รู้ว่าจักมื้อใดเขา เขาจะเบื่อเราแหมจ้ะ คันเขา อั่น เบื่อเราขึ้นมาเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ก็สิกลับบ้านก็สิเหลือแต่หมอยกับรอยยิ้มบ่จ้ะ <laughs> เนาะ ก็ต้องเฮ็ดงานดีที่สุดจ้ะ อืม อืม หมากอันนี้ตำแซ่บแซ่บจ้ะ ส้มตำโคราบี้ หมากโคราบี้ หมากใหญ่ๆที่หวานซื้อมามื้อนั้นล่ะจ้ะ บ่แพงพร้อม หน่วยบักใหญ่หนึ่งเก้าสิบอันเซนต์แหมจ้ะ บ่ฮอดยูโรซ้ำ มาเด้อจ้า มากินนำกัน ใส่หมากพริกสามหน่วย กินเผ็ดบ่ค่อยได้จ้า เพิ่งกรดไหลย้อนเพิ่งดีแหมจ้ะ แต่กี้แฮ่งกินเผ็ดกินอาหารดองของส้มอิหยังก็บ่ค่อยได้เลย มื้อนี้สิบองศาจ้ะทางเยอรมัน อืม อาทิตย์ที่เอ่อ อาทิตย์หน้าเนี่ยเบิ่งอันว่าอุณหภูมิจะลดลง สององศาว่าซั่น อาจจะเป็น หนาวอาทิตย์สุดท้ายแล้วมั้งหวานว่ะ พออากาศเริ่มอุ่นขึ้นฝรั่งเขาก็ พากันเตรียมดินเนาะจ้ะ พ่อปู่แม่ย่าหวานก็เริ่มเพาะ เมล็ดผักมา ปีที่แล้วหวานก็ปลูกแล้วจ้ะผักที่เอามาจากบ้าน โตทากมันมากัด เพราะมันจะใหญ่ขึ้นโตทาก มากัดผักหวานตายเบิดเลยมันปลูกบ่ได้คือจั่งเขาเจ้าแหม ประเทศอันฮอลแลนด์เขาคือปลูกได้งามแท้บุนี่ อืม ขนาดซื้ออัน ผงมาใส่ฆ่าอัน โตทากมันก็ยังบ่ บ่ตายเบิดแหมจ้ะ ใบกะเพราจะกินใบกะเพรามาจากบ้าน ผักอีตู่ ปลูกบ่ได้จักอย่างเลย ผักที่มาจากไทย อืม มื้อนี้สามีกับพ่อปู่พากันตัดต้นไม้จ้ะ ต้นสน ใบต้น ต้นสนบ่ที่มันต้นอัน ที่มันล้อมหน้าบ้าน ต้นเขียวๆนะต้นสนน่ะเนาะจ้ะ อืม อืม อัน ผู้หญิงฝรั่งก็ขยันขยันเด้อจ้ะ เว้าพื้นฝรั่งก่อน เขาทาสีบ้านเองนะจ้ะทุกคน อุ้ย เนาะ หวานแต่เกิดมายังบ่เคยทาสีบ้านอยู่เด้ ที่ได้มาอยู่นี่เนาะ เห็นแม่ย่าเพิ่นทาสีแม่ย่าก็ขยันโพดโพดเด้อจ้ะแม่ย่าเนาะรัสเซียคนรัสเซีย สีบ้านอันสีห้องเพิ่นนะจ้ะเพิ่นจะเปลี่ยนทุกปีเลย เพิ่นอันความเชื่อของเพิ่นนั่นน่ะ เชื่อคักเชื่อแหน่ได้แม่ย่าดวงเออมันความเชื่อเนาะหวานก็เชื่อดวงคือกันเด้อจ้ะ อืม เปลี่ยนทุกปีโลด สีห้องเพิ่น ทาเองพร้อม เคยไปซอยเพิ่นทาอยู่เทื่อหนึ่งจ้ะ เนี่ย ลูกชายเพิ่นกลับมา ใส่กระจมให้แม่ได้ว่า อัน ก็ต้องทาทุกปีแถวว่าซั่นลูกชายว่า ลูกชายย้านย้านเมียเมื่อยนะจ้ะ อืม อืม มาเด้อจ้าแซ่บๆ มันจะมันจะกรอบๆเนาะ หมากอันนี้มันจะกรอบๆ คล้ายๆหมากฮุ่งเผลอๆแซ่บกว่าหมากฮุ่งอีกแม่จ้ะ อืม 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 บางคนก็ถามเนาะ หาผัวฝรั่งคือบ่หาผัวเฒ่ามีอายุมันจั่งรวยว่าซั่นโอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยเนาะ ถ้าเกิดข้อยเลือกได้คือจั่งเลือกซื้อลอตเตอรี่ขนาดหมู่เจ้าซื้อลอตเตอรี่หมู่เจ้าก็ยังบ่ถูกอยู่ ก็สิเลือกเอาเท่านั้นตั่วเนาะ เงิดเงิดเขาเจ้าคือกันจ้ะ อืม บอกสู่ฟังเรื่อง ฝรั่งเฒ่าบ่ได้รวยทุกคนนะจ๊ะ เพิ่นก็เฮ็ดงานไปจนฮอด เกษียณ เขาก็ได้กินเงินเกษียณเขาส่ำนั้นล่ะจ้ะ ฝรั่งเฒ่าบ่แม่นว่าจะรวยทุกคนก็คือคนไทยนี่แหละจ้ะ มีคนรวยคนบ่รวย อืม เขาก็พอมีพอกินเขาน่ะจ้ะ เปลี่ยนความคิดใหม่เด้อจ้ะว่าฝรั่งเฒ่าจะ คือจะต้องรวยทุกคนบ่แม่น ฝรั่งเขาน่ะ บางคนน่ะห้าสิบห้าปีก็ยังเฮ็ดงานโรงงานอยู่ก็มีจ้ะ อืม อืม คนก็ถาม ผู้ชายไทยเยอะแยะคือบ่เอาผัวคนไทย เอ้า มันเลือกบ่ได้ดอกแม่ยายเพราะว่า วาสนาไผมันเนาะจ้ะ อืม อืม ค่ะ แซ่บแซ่บ อืม ตำเอง <laughs> ตำเองเด้อจ้ะเนี่ย มาอยู่เมืองนอกเฮ็ดกับข้าวเก่งเก่งจ้ะ อืม ได้เรียนรู้มี มันมีเวลาว่างหลายเนาะ บ่เฮ็ดเก่งจั่งใดคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินจ้ะ อืมก็เป็นการเรียนรู้ไปในตัวเนาะ อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดเอาจ้ะ อ้อ กินตำบักหุ่งซื่อคือปากแดงแท้ อันกินตำบักหุ่งแล้วจะไปย่างเล่นจ้า จะไปย่างเล่น มื้อนี้ ซุปเปอร์มาร์เก็ตเปิดมื้อสุดท้ายจ้ะของอาทิตย์นี้ แล้วก็จะหยุดไปฮอดวันจันทร์จ้ะ แต่ว่าอยู่นี่ก็ หวานมักอากาศจ้ะ อากาศดีดีเพราะว่า อากาศมันแบบสดชื่นสดชื่นดีไหมจ๊ะ อืม อืม เข้าไปเนาะ โอ้ยคือเผ็ด อืม อืม หอม อืม น้ำแครอทจ้ะ จ้าซ้ำนี่ก็น่าจะหวานจะออกข้างนอกอ่าฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หวานในด้วยจ้า ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าด้วยจ้า สวัสดีจ้า